ด้านความเคลื่อนไหวของนักจักรยานเสือภูเขาทีมชาติไทยชุดศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง หลังจากเดินทางถึงโรงแรมแปซิฟิก เมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นสถานที่พักของทัพนักปั่นทีมชาติไทย และกีฬาได้ทำการฝึกวอร์มร่างกายโดยการปั่นจักรยานจากโรงแรมที่พัก ใช้เส้นทางไปบริเวณรอบนครวัด แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นเส้นทางที่จะใช้ในการแข่งขันจักรยานถนนประเภท time trial โดยปั่นไปกับระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร โดยวันนี้ทีมนักปั่นเสือภูเขาไทยจะไปสำรวจเส้นทางในการแข่งขัน จากนั้นช่วงบ่ายจะมีการประชุมผู้จัดการทีม สำหรับการแข่งขันจักรยานซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ประเภทเสือภูเขา เปิดฉากแข่งขันระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคมนี้ ชิงชัยรวม ห้า เหรียญทอง เริ่มจากในวันที่ หก ชิง สอง เหรียญทอง จากประเภทเสือภูเขาครอสคันทรีชายและครอสคันทรีหญิง วันที่ เจ็ด ชิง หนึ่ง เหรียญทองจากประเภทเสือภูเขาครอสคันทรีทีมรีเลย์ วันที่ แปด พฤษภาคม ชิงอีก สอง เหรียญทองจากประเภทเสือภูเขา Eliminator ชายและ Eliminator หญิง